อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มันเป็นปุ๋ยน้ำนะคะสำหรับเอ่อใช้รดน้ำผักนะนี่ผักคุณครูงามไหมคะ
ไม่งามไม่งามไม่งาม
ก็ เอ่อเป็นแบบออร์แกนิกนะคะก็คือไม่มีสารเคมี
นี่จากผักมันไม่ได้หน้าหน้าตาที่
เราจะทำโดยที่นี่ดูวิธีการทำจุลินทรีย์ มีไข่อ่าหลายฟองก็ได้ นี่ไข่แล้วก็ผงชูรสนะคะ
โอ้ย
เคยทำ
ก่อนอื่นอ่ะ เราจะต้อง
อืม
เติมน้ำลงในขวดก่อน
เนี่ย หัวล้านผมร่วงแล้ว
สีต้องทิ้งไว้เจ็ดวันนะ
น้อง น้องปลา
เออแต่ถ้าน้ำบาดาลนี่มามาจากธรรมชาติ ใครยังไม่ได้น้ำคะ
นี่
ได้ยังครับลินจุลาได้แล้วนะ
แป๊ะ
อ่ะพี่ตอกไข่ค่ะ
จะรอดไหม
รอดสิพี่เก่งอยู่นะ อ่า
โอ้ดิ
ต้องลองเยี่ยว
โอเค อ่ะเจาะอีกค่ะ
โอ้ my god
เจาะอีกตรงนี้
เดี๋ยวมันจะดีหรือเปล่า
เจาะคนละคนละอัน เพราะว่าจะได้แยกกัน
เอ้ย เอาไข่ไม่ออก ไข่ไม่ออก
เออไม่เป็นไร
ไข่เหลว
ทีนี้เปลือกนะคะ เปลือกเราสามารถขยับ
นี้จะประมาณกิโลหนึ่งได้
ขยับแล้วใส่ ใส่ต้นไม้ได้เลย เพื่ออะไรรู้ไหม
หอยทากให้เป็น
มันมี
มากัด
เพื่อให้เป็นอุนจิแมว
มันมีปุ๋ย มันเป็นปุ๋ยค่ะ ทีนี้คนค่ะลูกคน อ่า คนหนึ่งคนอันนี้คนหนึ่งคนอันนั้นเออเอาวางก็ได้
ตอมจะเล่น
เราจะตักนะคะ
นึกว่าตอมเล่น
เด็กๆดูนะ เราจะตัก ใส่หนึ่งช้อน
อยากเล่นตอนนี้
ไม่ใช่
เออไปลองเลยตำมัน
มัน มัน นี่มันก็เลยมีกลิ่นเหม็น
ไข่ไม่ละเอียดเนื่องจาก
เนี่ยเพื่อความอร่อย
อันนี้อันนี้หนึ่งช้อนชานะลูก
ใช่อันนั้นอะไรครับผงชูรสใช่ไหม
ผงชูรสค่ะ
เพื่อความอร่อยนะครับ
เออ เหมือนเราจะมาทำไข่เจียวเลยนะคะ
กินเลยไหมล่ะ
เสร็จแล้วเราต้องใส่หัวเชื้อลงไปอันนี้เขาเรียกหัวเชื้อ
เออมาแล้วหนีเร็วหนีเร็ว
หัวเชื้อเข้มข้นนะคะ
หนี
เยี่ยว
หนี
เอาเด็ก
หอม ทุกคนสูดได้
ๆ ลองไป
อ่า
หอมไหมลูก เพราะว่ามันเกิดจากก๊าซไข่เน่านะคะ
หน่อยดีกว่า
ครับ
กัด
ใครที่กินข้าวแล้วขอแสดงความยินดีด้วย ใครที่ยังไม่กินขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ให้เอาหนึ่งครึ่ง
เราจะ
นี่เรา
ดาว
อ้วกกันละ
ต้องใส่ลงไป
หนึ่งดาวครึ่งนี่
อ่ะ ทีนี้ปิดฝาค่ะ
เอาฝาอยู่ไหนอ่ะ
ฝาฝา
นี่ ให้หนึ่งดาวครึ่ง
ฝา แล้วก็เขย่า
แล้วเราก็ชิ่งเลยเร็วมาจาก
เพื่อน
ยอมรับมาเถอะว่าใครตด
อ้าว
ที่นี่
หรือเปล่าอ่ะอันนี้มัน
เขย่า
ขยับวะ
เส้นๆอะ
ใครใครตด
ไม่ใช่ มันเป็น เนื้อค่ะ
มันมีเชื้อโรคไหม
เขย่าค่ะ
ไม่มี
เขย่าเขย่า
มันมีเชื้อโรคไหมอ่ะในนั้นอ่ะ
ขอให้มันแตก
นี่จุลินทรีย์ไง
เขียนชื่อนะคะ
ขยับโคตรยากเลย
เขียนชื่อแล้วเอาไปตั้งตากแดดตรงนั้น
อ้าย
โอเค
ค่ะ ไปสังเคราะห์แสงนะอ่ะ
โอ้ย เป็นไข่ที่กรอบใครมันจะไปเขียนได้เอาหมดละเรียบร้อย
อันนี้ตักผงชูรสเข้าไปหนึ่ง หนึ่งช้อนค่ะลูก
แค่นี้พอไหมโดยลินเขียน
ไม่ค่ะหนึ่งช้อนค่ะ
มันเขียน
หนึ่งช้อนชาก็คือเต็มช้อนเลยค่ะลูก
นี่เหรอเอานั่ง
ใช่พอ
ขอช่วยขอโทษด้วยกับการทำไม้ของยู
อ่ะ
ใช้หมึกไปเยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
เออ อ่า ไม่เป็นไร
โอ้น่ากินจังเลยเอาไม่ใช่ละ
โอเค
ไปกินไหมล่ะ
ทีนี้เราจะใส่นี่
อร่อยมากเลยวงเล็บไปชด
อ่าเด็กๆครับ
เราจะใส่นี่ค่ะ
หอมอีกรอบหนึ่งครับ
หอม
หอมเลย
หอมอีกรอบหนึ่งรอบ
อ้าวปิดฟ้าค่ะ
อืม
ปิดฟ้า
โอ้ my god
ใส่หัวเชื้อลงไ
ครับ
โอ้ย
ป
มดนะมด
ปิดฝาให้แน่นเลยค่ะ
ปิกาจู
เพราะว่าเราจะเป็นระบบสุญญากาศแล้วก็เขย่าค่ะ
นะครับผม
เราต้องมาเขย่าทุกวันนะคะ
อันดา ไอ้น้องพาวอยากท้อง
ขวดใครไม่แดงนะ
อันดาลองดูด้านใต้ขวด
คุณครูจะไม่ให้คะแนนนะคะขวดใครที่
ครับ
ใต้ขวด
ไม่แดงเข้มแบบนี้
เออ
ครับ
นะ
มันรีดิน น้อยเอง
คุณครูมีทริคนะครับมีมันมีน้ำแดงอยู่
ไม่ใช่อันนี้เราใส่หัวเชื้อ
ตู้เย็นนะครับ เอามาใส่
นี่แล้วก็มาตั้งตรงนี้ค่ะ
ทีหนึ่ง
เขาก็จะเป๊ะนิดนึง
มา
ถ้าเนื้อมัดเล็กเขาจะดูนิดนึง
อ่ะทีนี้เราต้องเข้าใจนะว่าพวกทำไมพวกเราถึงเขียน
บอสตันคะ
ยาว
ให้บอสตันตักหน่อยลูกบอสตันเข้ามาลูก
ใส่แล้ว เนื่องจากพวกนายเห็นแก่ตัวเกินไป
มาเดินมาด้านนี้สิ
นี่คือ
ต้นบุญขยับมาทางนี้ให้น้องตักหน่อย
นี่คือ ที่ มีคือ
อ่ะบอสตันบอสตันตักผงชูรสลงไปค่ะ
มาขอได้ จะตัก
ไม่หนัก
เยอะ
ไม่เป็นไรให้น้องตักเพราะว่างานกลุ่มไงคะ
ที่จริง ชื่อเล่นไม่ได้
กินไม่ได้ค่ะ กินแล้วผมร่วงค่ะ ผมร่วงปากชาค่ะ อ่ะพอแล้วบอสตันพอแล้วค่ะ
ดู
บอสตันพอแล้วนะคะ นี่บอสตันดูนี่
ต้อง
เหม็นไหม
กินโอ๊
เหม็นไหม
หอมมาก
เหม็นไหม
อร่อยแม่แน่เลย
โอ๊ยจะอ้วก เหม็นไหม อันนี้ของบอสตันนะอ่ะบอสตันกับพี่ต้นบุญไปเขย่าค่ะ
ทุกคนเหรอวะ
ให้น้องเขย่าก็ได้อ่ะเขย่าช่วยกัน
อะ
เออเขย่านะครับผม
บาโลบาโลบาโลป่ะ
ให้น้องเขย่าด้วย
ต้นบุญ
ให้น้องเขย่าเขย่าแรงๆ
อาคารุอาคารุกองเตอาคารุอารุกองเต
เขย่าแรง
เอาไป
กองเตกองเตนี่ครับ
อ่า ไปนู่นเลยไปบัส
เขียนไม่ได้
หอมสดชื่นทุกคนเลย
เอาให้ครูป๊อปค่ะครูป๊อปเขียน
เขียนไม่ได้
เฮ้ย
ครับ เสร็จแล้วนี่เร็ว
นะครับ
มันเขียนไม่ออกอ่ะป๊า เหม็นกลิ่นหอมมาก
ๆก็จุลินทรีย์มันก็จะอย่างนี้ เพราะว่ามันมาจากไข่ไงลูก
กลิ่นหอมเหรอ
ไข่เน่าไงการไข่เน่าก็กลิ่นนี้เลย
อ่ะ
อ่ะ
ปิดแน่นๆ สวยแบบสวยเลยสิ
เขียนมั่วๆเลยจำได้
เออเขียนข้างบนก็ได้ เด็กๆร้อนแล้วไปล้างมือได้นะคะ อ่า